ตามสัญญานะครับ EP นี้นะครับ จัดคันสปินนะครับ ที่หล่อที่สุดตอนนี้มาให้นะครับ กับเจ้า Lito Carita Bass นะครับ All New ปี 2022 นะครับ นี่การเก็บงานนี่เรียกว่าคันแพงๆ แบบ 4-5 พันนี่ก็ต้องมีอายกันไปบ้างนะครับ blank Super X Cross แท้ทั้งเส้นนะครับ guide six ทรง K จนถึงปลายเลยนะครับ แล้ว blank ก็เป็น X Cross จนถึงปลายนะครับ ตัวนี้เป็น blank ตัวปีล่าสุดนะครับ จะเพิ่มแรงสปริงตัวแล้วก็แรงงัดปลาเข้ามานะครับทำให้เราตีเหยื่อได้ไกลขึ้น แล้วก็sensitive เนี่ยจะไวขึ้นนะครับ ไกด์นี่ก็ใส่วงใหญ่มาให้นะครับนะเอาใจสายหวดเลยนะครับ เรียกว่าตีไกลๆเลยนะครับล็อตนี้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่จากท้ายเลยนะครับ ท้ายก็เป็นท้ายทรง Japan นะครับดีไซน์สปอร์ตนะครับ ใส่แหวนแล้วก็ปั๊มตา Lito Carita ปี 2022 นะครับ ตอนนี้คอนเซปต์ของ Lito นะครับก็คือจะออกปีต่อปีนะครับ เพื่อให้นักตกปลาได้สะสมเป็นรุ่นๆไปนะครับ เพราะว่าลูกค้าผมเนี่ยมีตั้งแต่ปี 2019 นะครับ เก็บคือเก็บทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้มันเป็นคันแบบ ใช้ดีอะครับ ราคาไม่แรงนะครับ เน้นใช้งานนะครับ resist แต่ง นะโทษที resist แต่งนะครับ ตัวนี้ก็หมุนออกใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ที่ผมจับดูนะครับ น้ำหนักก็จะเบากว่าตัวเก่าพอสมควรนะครับ แต่ว่าแรงเด้งเนี่ยกับแรงสปริงตัวเนี่ย ผมว่าเยอะกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็สำหรับคันสปินนะครับ เข้ามา2 weight นะครับ คันสปินเข้ามา2 weight นะครับ weight 6-14นะครับ ความยาว6ฟุต8ท่อนเดียวนะครับ ตีเหยื่อเริ่มต้น6-18 กรัม ปลายเป็น fast action นะครับนะแล้วก็ weight MH นะครับ6ขีดเอ้ย8-16นะครับนะ ความยาว6ฟุต9ท่อนเดียว ตีเหยื่อ7-21 กรัมนะครับ คือเวลาเราสั่งซื้อเข้ามานะครับ ง่ายๆนะครับ เราจำ weight ก็พอนะครับ ไม่ต้องไปจำความยาวมันนะครับ ก็บอกเลย ผมเอาคันสปินครับ weight 6-14ครับ1คัน8-16 1คัน อะไรอย่างนี้นะครับ มันจะได้ง่ายต่อการทำงานนะครับ ไม่งั้นคุณจะพลาดนะครับ ผมบอกได้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันมาแค่อย่างละ10กว่าคันเองนะครับใครช้าก็คืออดนะครับ มันมาน้อยมากนะครับ อ่ะโอเค ใครที่ดูมาจาก TikTok นะครับ อย่าลืมนะครับ สั่งซื้อจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ ถนัด LINE หรือ Facebook นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับ แล้วก็เลือก weight มาให้เรียบร้อย ไม่งั้นคุณอดแน่นอนนะครับ ช้า นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ